สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะใน Tales of Berseria ครับ เฮ้คุณครับหน่วยรายงานมาว่าเจอปีศาจอยู่ข้างหน้านี้ครับโหดร้ายมากครับเดี๋ยวฉันจะแจ้ง เอฟ บี ไอ ให้ทราบเกี่ยวกับเจอปีศาจระดับสีแดงนะครับปีศาจเลยอย่างนั้นน่ะเหรอน่าสนใจดีแฮะแต่หวังว่าพวกนั้นคงไม่ว่างที่จะมาช่วยหรอกนะปีศาจระดับสีแดง ก็น่าจะเป็นปีศาจที่ต้องการตัวมากที่สุดไม่ก็ปีศาจที่อันตรายยังไงล่ะเล่ายังไงล่ะเล่าคืออะไร ยังไงเล่า มิดแกนมิดแกนมิดแกนไม่เอามิดด้ามล่ะ เฮ้ยฟังที่เขาเชียร์สิโอ้โหสุดยอดเลยนะเนี่ยอย่างกับดาราเลยอ่ะนี่เธอจะคิดจะปีนขึ้นไปเหรอถ้าเกิดเราถูกโจมตีจะทำยังไงล่ะนั่นคืออาร์เธอร์คาเบรดนั่นเองครับเออผมมั่นใจแล้วครับว่า จะไม่มีใครเทียบเท่ากับอาร์เธอร์ได้เลยอะไรเชฟเพิร์ดอะไรเมื่อกี้เชฟเพิร์ดเซฟเพิร์ดน่าจะเป็นยศนะครับ ดีไงอาร์เธอร์แกคือฆาตกร เฮ้ยใจเย็นเนี่ยเขาก็เห็นหรอกนะ แกคือคนที่ฆ่าลาฟี่ได้ยินแล้ว เฮ้ยเลือดไหลเลยเหรอ
ตามคลิปใหม่ๆก่อนได้ที่ ทวิช ดอท ที วี ทีมแกรี่มูฟวี่ไทย